สวัสดีค่ะคุณผู้ชมที่รักทุกๆท่าน มาพบกับช่องข่าวดังตามกระแสกันอีกแล้วนะคะ ซึ่งวันนี้ทางช่องจะมาเสนอข่าวให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันค่ะ ก่อนที่จะรับชมฝากกดติดตามกดแชร์กดไลค์ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดคลิปสำคัญจากทางช่องนะคะ ข่าวจากราชกิจจานุเบกษา ในหลวงโปรดเกล้าพระราชทานยศฝ่ายทหารสัญญาบัตรต่ำกว่าชั้นนายพล8นาย พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าพระราชทานยศฝ่ายทหารสัญญาบัตรต่ำกว่าชั้นนายพล8นาย เว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษาเผยแพร่ประกาศ พระ ทรงกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานยศฝ่ายทหารชั้นสัญญาบัตร โดยมีเนื้อหาดังนี้ พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานยศฝ่ายทหารสัญญาบัตรต่ำกว่านายพล อาศัยอำนาจตามความในมาตรา 15 ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย 2560 ประกอบมาตรา 4 และมาตรา 9 แห่งพระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการในพระองค์ พ.ศ. 2560 มาตรา 10 มาตรา 13 และมาตรา 15 แห่งพระราชกฤษฎีกาจัดระเบียบราชการและการบริหารงานบุคคลของราชการในพระองค์ พ.ศ. 2560 และมาตรา 5 แห่งพระราชบัญญัติยศทหารพุทธศักราช 2479 จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานยศฝ่ายทหารสัญญาบัตรต่ำกว่าชั้นนายพล ซึ่งมีจำนวน 8 นายดังนี้ 1. ว่าที่พันเอกธีรพลศรีฉ่ำเป็นพันเอก 2. ว่าที่พลโทหญิงพรทิพย์สิริวชิรภักดิ์ เป็นพันโทหญิง 3. ว่าที่พันโทหญิงสุนิสา ยายิรัมเป็นพันโทหญิง 4. ว่าที่พันตรีหญิงรัตดาวันอัมพวาเป็นพันตรีหญิง 5. ว่าที่ร้อยเอกกิติพลภูษาเป็นร้อยเอก 6. ว่าที่ร้อยโทยอดเยี่ยมสินสันทิเทศเป็นร้อยโท 7 ว่าที่ร้อยโทสุธีคำงาม เป็นร้อยโท 8 ว่าที่ร้อยโทประเสริฐบุญเกิด เป็นร้อยโท ทั้งนี้ลำดับที่ 1 ลำดับที่ 5 ถึงลำดับที่ 8 ตั้งแต่วันที่ 9 กุมภาพันธ์ 2563 ลำดับที่ 2 ลำดับที่ 4 ตั้งแต่วันที่ 26 มกราคม 2563 และลำดับที่ 3 ตั้งแต่วันที่ 8 กุมภาพันธ์ 2563 ประกาศณวันที่ 19 มกราคม 2564 เป็นปีที่ 6 ในรัชกาลปัจจุบัน